สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ควานก็เอาผลไม้มาให้คุณยายน้องพลอยนะคะ เป็นคะแนนของพี่ๆแม่ๆนะคะ ที่เติมคะแนนเข้ามานะคะ วันนี้ก็ผลไม้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนะคะ แม่ควานก็ขายผลไม้ไม่ได้เลยนะคะ ขายได้นิดหน่อยนะคะ เข้ามาเมตตาคุณยายได้นะคะ พี่จ๋าแม่จ๋าเมตตาช้างตกงาน3เชือกด้วยนะคะ น้องจิมมี่น้องมีนาคุณยายน้องพลอยนะคะ คุณยายได้กินก็ไม่กี่ตะกร้าเองนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนะคะ ผลไม้แม่ควานเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ ผลไม้แม่ควานไม่หมดนะคะ แต่ส่วนแบ่งของคุณยายแม่ควานก็เอามาให้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาน้องช้างนะคะ เข้ามาอุดหนุนตะกร้าผลไม้ช่วยน้องช้างนะคะ ขอให้พี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่ก็เป็นผลไม้ส่วนแบ่งของคุณยายน้องพลอยนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆอร่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนแม่ควานขายผลไม้ไม่ได้เลยนะคะ ช่วยเมตตาน้องช้างตกงาน3เชือกด้วยนะคะ พี่ใจบุญแม่ใจบุญจ๋าเมตตาน้องช้างตกงาน3เชือกด้วยนะคะ แม่ควานก็ขอขอบพระคุณทุกๆคะแนนเลยนะคะ ที่เมตตาน้องช้าง3เชือกนะคะ คุณยายก็ทานหมดแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะ ช่องน้องจิมมี่มีนา Channel ด้วยนะคะ พี่จ๋าแม่จ๋าจิมมี่มีนา Channel สวัสดีค่ะ